สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์นะครับในวันอาทิตย์เป็นประจำที่จะพาท่านผู้ชมนั้นไปเปิดโลกทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ ผมจำได้ว่าเคยนำเอารายงานพิเศษที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิตอลซึ่งเรียกกันว่า Bitcoin ยกตัวอย่างเช่น1 US ดอลลาร์เท่ากี่ Bitcoin อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งขณะนี้ที่กรุงลอนดอนนั้นมีร้านกาแฟแห่งหนึ่งไม่รับบัตรเครดิตไม่รับธนบัตรไม่รับเหรียญปอนด์สเตอร์ลิงแต่เขารับ Bitcoin เป็นเพราะอะไรไปติดตามในรายงานพิเศษนี้ครับ ที่ นี่ เป็นร้านกาแฟหรูหราแห่งหนึ่งชื่อว่า
You join us in the East London here at the Shoreditch Station Cafe,
The Old Shortacre
and we're here at this bar because it accepts
ตั้งอยู่ทางตะวันออกของ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
currency.
ดูแล้วก็ธรรมดาเหมือนกับร้านขายกาแฟลา
More and more people are choosing to spend and trade this way.
เต้ทั่วไป แต่สิ่งที่แตกต่างคือไม่ว่า
There are many cryptocurrencies on offer, and here they accept the most popular, the Bitcoin.
จะสั่งกาแฟ รสชาติ ใด ที่นี่ รับการจ่ายเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลที่เรียกกันว่า Bitcoin นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อเค้ก
With Bitcoin, there's even a Bitcoin ATM.
ไปจนถึงกาแฟหลากหลาย รสชาติ คุณต้องจ่ายด้วยสกุลเงิน Bitcoin เท่านั้น
I
ลูกค้าของร้านกาแฟที่
met a
นี่บอกว่า
chap who was a Bitcoin guru, and he kind of
นับเป็นสิ่ง ที่อำนวยความสะดวกมากขึ้นเรื่อยๆ
gave me
โลกใบนี้หนีไม่พ้นกับการใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะไม่ได้เห็นธนบัตรหรือแม้แต่เหรียญ รวมถึงแม้แต่บัตรเครดิตอีกต่อไปในอนาคต หากท่านผู้ชมมองเห็นตู้สีขาวที่ตั้งอยู่ด้านหลังของลูกค้า
I mean, a virtual currency or a digital currency.
นั่นคือ ตู้ ATM เงิน Bitcoin โจเอล ราเซียล เจ้าของ ตู้ ATM Bitcoin ตู้แรกในประเทศอังกฤษบอ
When I saw one of them at a convention, and I'm so amazed by the machine, I thought someone might bring one to the UK.
กว่า สิ่งที่ โดนใจมากที่สุดเมื่อเห็นบิตคอยน์คือ
The reason I really like Bitcoin
เราต้องการพัง ทลายข้อจำกัด
is I think that our financial system is very limited.
ในการใช้ เงินที่ยังคงเห็นอยู่กันทุกวันนี้
We can send music, we can send messages, we can send any type of information.
ในอนาคต ไม่จำเป็นต้องเดิน ไปที่ธนาคาร กันอีกต่อไป
The only
ธุรกรรมการเงินในโลกใบนี้มาถึงยุคอิสระทางการเงินอย่างสมบูรณ์แบบแล้วทำไมต้องเป็นคนถือบัตร ATM ไปกดเงินสด
is to scan the QR code on your phone.
สมาร์ท โฟนเป็นเครื่องมือเดียวที่เป็นศูนย์
This links to your Bitcoin wallet.
รวมของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ตลอดกาลจากนี้ไป
It's a very simple process. First thing we'll do is press the start button.
มาดูการใช้งานกันนะครับ กดปุ่มหน้า จอ ATM ถัดจากนั้นนำสมาร์ทโฟนเข้าไปแตะเครื่องเพื่ออ่าน
Second step is to scan the QR code on your phone. This links to your Bitcoin wallet, which is online.
QR code ของเครื่องสมาร์ท โฟน
So I'll just scan it here.
จากนั้นนำธนบัตร
And the third step is just to insert your money into the note acceptor.
สอดเข้าไปในเครื่อง ATM Bitcoin
And so that gives you how much?
เมื่อสักครู่จะเป็นธนบัตร 5 ปอนด์สเตอร์ลิง
16 million Bitcoin.
แลกได้เท่ากับ 16 ล้านบิตคอยน์
That's right. Each milli Bitcoin is equivalent to Bitcoin.
ภายในเวลา ไม่ถึง 10 วินาทีสกุลเงิน Bitcoin ก็จะโอนเข้าไป
It will send 16 of them to my account, and it should be with me in about 10 seconds.
ในสมาร์ทโฟน สามารถนำสมาร์ทโฟนที่มีสกุลเงิน Bitcoin ไปแตะเครื่องอ่านต่างๆที่เคาน์เตอร์กาแฟในร้านนี้อย่างสะดวกสบาย
Your cake to your coffee
ใน ปัจจุบัน ยังมีลูกค้าใช้สกุลเงินบิตคอยน์ในร้านกาแฟแห่งนี้น้อยมากเพียง 1-2% เท่านั้น
I met a
จากลูกค้า ทั้งหมด
chap who was a
แต่ในอนาคตก็มั่นใจว่าสกุลเงินดิจิทัล Bitcoin คือเทคโนโลยีบวกกับนวัตกรรมทางการเงินที่จะทำให้คนในโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ธนบัตรและเหรียญอีกต่อไป ท่านผู้ชมครับ Bitcoin เป็นอีกสกุลเงินหนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้แต่ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วจะสามารถชำระได้เป็นเงินสกุลอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นทางการหรือไม่บ้านเราไม่รู้เมื่อไหร่จะมาถึงติดตามกันได้ใหม่สำหรับจอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า